สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะน้าดาวทุกท่านค่ะ
บสวัสดีครับคุณลูกปัดครับ
วันนี้มาพบกับช่วงแนะนำสินค้าใหม่จาก BEWON ค่ะ วันนี้ลูกปัดกับน้าดาวนะคะ ขอแนะนำสายระยะรุ่นใหม่ค่ะ
เย
เย้
้
รุ่นใหม่นี้พิเศษกว่ารุ่นเดิมยังไงคะน้าดาว ไหนเอามาโชว์ของหน่อยสิคะ
อ่ารุ่นใหม่นะครับ มันจะเป็นหนึ่งเมตรจะมีสองขั้ว
จ้ะ ว้าว
อ่ารุ่นเก่ามันจะเป็นหนึ่งเมตรสามขั้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าทีนี้หนึ่งเมตรจะมีสองขั้วนะครับนี่เห็นไหมขั้วจะห่างกันห้าสิบเซน
อื ม จ้ะ
ก็จะมีสองขนาดอ่าห้าเมตรแล้วก็สิบเมตรอ่าแล้วก็สามารถต่อกันได้ยาวถึงร้อยเมตรเลย
จ้ะ แต่ว่ามันเป็น option พิเศษนะดาวคือบางท่านบอกว่าอยากได้พร้อมหลอดมาเลย
ครับผม
เพราะรู้ว่า BEWON ยังไงก็ต้องคัดหลอดสวยๆให้อยู่แล้ว
อ่า
กับบางท่านบอกว่าอยากเปลี่ยนเหมือนลูกปัดอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบเปลี่ยนบรรยากาศ เพราะสายระยะเราสามารถเปลี่ยน จะใช้ชั่วคราวใช้งานเทศกาลงานสังสรรค์ หรือว่าเราติดไว้ที่บ้านยาวๆก็ได้นะนะดาว
ใช่ครับก็เปลี่ยนได้เลยเพราะเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด
เหรอคะ
มาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหลอดปิงปอง
อุ้ยดีมาก
แอล อี ดี ของ BEWON รุ่นรุ่นรุ่นที่กลมๆหรือว่าจะเป็นหลอดแบบนี้ที่เขาแถมมาในขั้วก็มี
จ้ะ ก็มีแบบนี้เลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือจะเป็นขนาด ห้า เมตร เราจะมีหลอดมาพร้อมเลย แต่ว่าบางท่านอาจจะชอบเปลี่ยนเป็นแบบวินเทจอย่างเงี้ยนะนะ
อ่าครับ อ่าครับผมก็ซื้อแบบไม่ต้องมีหลอดไปก็ได้นะครับ
สวยๆละมุน สไตล์หนูเนี่ยชอบเปลี่ยนได้ตามโอกาสแล้วนะดาวชอบเปลี่ยนไหมคะ
อ่าใช้หลอดเดิมอะครับดีแล้ว
เหรอคะ อันนี้หนูหมายถึงหลอดนะ
<laughs>
หลอดหลอดไฟ
อันในไรสาระก็ตัดออกก็ได้นะ
หลอดไฟตัวสายระยะ
<laughs> อ่าฮะ
เออก็ผู้รักเดียวใจเดียวแบบนะดาวอะเนาะ ดีจังเลย
ครับ
จริงๆมันทนมากๆเลยไหมนะดาว หนูอยากจะไปติดแบบบางทีก็ outdoor บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันเป็นสาย outdoor อยู่แล้วนะครับเป็นสายสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับใช้ตั้งแต่หลอดไฟหนึ่งวัตต์ขึ้นไปจนถึงสิบวัตต์ยังได้เลยนะครับเนี่ย
โอ้โห แล้วเมื่อสักครู่นะดาวบอกว่าต่อกันไปได้เรื่อยๆ สูงสุด
อ่าได้สูงสุดหนึ่งร้อยเมตรครับ
ถึงกี่เมตร จริงอะ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยแล้วเนี่ย หนูเห็นน่ะน้องๆอะทีมงานใช่ไหม ใน TikTok นะดาวเห็นปะ โยนมาจากบันไดเลยอะ
อ่า
เราไม่เป็นอะไรเลยอะ
<laughs> ไม่เป็นอะไรครับเพราะหลอดตัวนี้มันจะเป็นพลาสติก
อื
อ่าหลอดที่แถมไปนะครับตัวนี้นะครับรุ่นห้าเมตร
ม ก็แข็งแรงเราไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เหมาะกับการแบบซื้อไปไว้ได้เลยนะดาว ช่วงเนี้ยเทศกาลแบบลมหนาวกำลังมา
ครับผมช่วงเทศกาลปีใหม่
ตกแต่งได้ จ้ะ
อ่าไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานต์ใช้ได้หมด
เนาะแล้วจริงๆบางท่านเขาก็ติดไว้ถาวรเลยก็ได้ค่ะนะดาว
ครับ
เพราะว่าจริงๆสายระยะมันเพิ่มได้ทั้งความโรแมนติกเนาะ
อ่า ใช่ครับ
เนาะเปลี่ยนตามหลอดอะไรต่างๆก็ได้ค่ะ
อ่าติดถาวรก็ส่วนมากจะเป็นร้านอาหาร
อืม
อ่าที่เขาจะโยงไว้ตลอดเลยนะครับ
คาเฟ่ร้านอาหาร
ใช่ครับแล้วก็
รีสอร์ท
วิธีการติดเทคนิคการติดนะครับถ้าจะติดถาวรยาวๆเราต้องมีลวดสลิงขึงนะครับ
จ้ะ อ๋อ
อ่าขึงลวดสลิงแล้วเอานี้ไปห้อยมันจะได้สายไม่ขาดนะครับ
อุ้ยดีจังเลย หนูกำลังจะถามนะดาวเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยเราทำยังไง เพราะหนูเห็นมีแบบเป็นทุกตรงเลยอะ
อ่าก็จะมีไว้สำหรับยึดกับสายสลิง
ค่ะ
อ่าเวลาเราขึงยาวๆอย่างเงี้ยกันตกท้องช้างด้วยแล้วกันสายขาดด้วย
ตกท้องช้างคือมันอย่างเงี้ยเหรอโค้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมถ้าเราต้องการให้มันตกท้องช้างเราก็ปล่อยให้สลิงหย่อนลงมา
อุ้ย เออ
ก็ตามนั้นนะครับ
เพราะบางท่านอาจจะแบบว่าอยากให้เป็นแบบ curve curve ระบายระบาย
ใช่ครับผม
แล้วแต่เนาะอันนี้ยังไงนะคะลองไปชมกันได้เลยค่ะประดับเองที่บ้านที่ห้องสถานประกอบการของท่านนะคะได้หมดเลยภายนอกภายในหรือจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะมากๆในช่วงนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับการต่อนะครับลูกปัด
ค่ะ
นี่ ท้ายสายแล้วก็ปลายสายก็จะมีแจ็ค
ก็ เปิดออกอ่า
นี่แล้วเราก็เอาฝั่งที่เป็นนี่นี่นี่ฝั่งนี้
นี่นี่ เอาฝั่งนี้
ต้องเป็นต้องเป็นฝั่งต้นขั้วมาต่อนะครับ
พยายามอยากจะช่วยต่อนะคะ หนูนี่เป็นผู้ช่วยได้ไหม
อ่า
ต่อไฟอ่ะ
ได้ครับมันจะมีเดือยแล้วก็มีล็อกนะครับเราต้องเข้าให้มันตรงกันเท่านั้นนะครับ
มือสั่น
ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับล็อกแค่นี้เองเรียบร้อยเลยนะครับ
เอ อเยี่ยมแล้วหนูก็ต่อไปแบบนี้จนครบร้อยเมตรเลยเหรอนะ
อ่า ใช่ครับผมอ่าจุดต่อถ้าเรากลัวน้ำเข้าแล้วก็ซิลิโคนยิงปิดก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ห้าเมตรก็จะมีสิบขั้ว
ค่ะ
สิบเมตรก็จะมียี่สิบขั้ว
จ้ะ
ต่อไปถึงร้อยเมตรก็จะมีสองร้อยขั้ว
โอ้โห
อ่าใส่ได้ถึงสองร้อยหลอดนะครับ
มันต้องใส่จำกัดกี่วัตต์เท่าไหร่ถ้าสมมติหนึ่งร้อยเมตรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าหนึ่งร้อยเมตรนะครับเราก็จะใส่อยู่ที่หลอดสิบวัตต์อ่าก็จะเป็นสองร้อยขั้วนะครับสองร้อยขั้วสิบวัตต์ก็จะเป็น
ค่ะ
สองพัน วัตต์นะ
อ๋ออยู่ราวๆนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ
ครับผมใช่ครับมันจะทำให้เราใช้งานได้ยาวนานนะครับถ้าเราใช้วัตต์สูงๆมากๆไม่แนะนำให้ใช้ยาวถึงร้อยเมตรนะครับเพราะว่ามันจะทำให้อายุการใช้งานของสายนะ
ค่ะ สั้นลง
อ่าเพราะว่ามันรับวัตต์ที่มันสูงเกินไปนะครับ
ค่ะอ๋อหนูเข้าใจแล้วก็ใช้แบบ safe safe หน่อยได้เลยค่ะยังไงก็ถึงสิบ วัตต์ตลอด
ครับผม
เนี่ยแต่เป็นพวกวินเทจหรือว่าไฟปิงปองอะนะดาวมันก็ไม่กี่วัตต์อยู่แล้วใส่แบบนั้นก็สวยด้วย
ใช่ครับ อ่าถ้าเป็นหลอดหลอดปิงปอง แอล อี ดี ของเราก็ไม่ถึงสิบวัตต์แต่ถ้าเป็นหลอดไส้มันจะเป็นสิบวัตต์
จ้ะ
อ่าก็สามารถใส่ได้พอดีนะครับ
อ๋อโอเคค่ะเราก็ไปปรับประยุกต์ใช้ให้สวยงามแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับสำหรับสินค้านะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายบีวันทั่วประเทศ
ค่ะหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดแฟนเพจ Facebook ไอ จี TikTok ด้วยค่ะทุกการสั่งซื้อสินค้าของ BEWON Lighting เท่ากับทุกท่านได้ร่วมช่วยเหลือแบ่งปันแก่สังคมในโครงการ
บี วัน ปันน้ำใจนะครับ
ใช่แล้วค่ะเราก็ทยอยทำอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะมาถึงสี่ปีด้วยกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ